สวัสดีนะครับ ในวิดีโอฉบับนี้เราจะมาดูตัวอย่างการใช้งาน Energy Equation เพิ่มเติมเพื่อประกอบการทำความเข้าใจนะครับ ก่อนจะเข้าไปในตัวอย่างผมอยากให้ดูรูปนี้นะครับ เป็นรูปของปั๊มนะครับ ปั๊มที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเรียกว่า centrifugal pump แล้วผมก็เคยบอกว่า centrifugal pump นี่โดยทั่วไปก็คือตัวมันมี impeller คือเป็นตัวจานอยู่ที่ประมาณตรงนี้นี่นะครับ impeller อยู่ที่ตรงนี้ แล้วการที่ impeller หมุนก็จะทำให้คือเรายังไม่ได้พูดกลไกข้างในนะครับว่าฟลูอิดไหลยังไง เราจะได้เรียนในบทท้ายๆของวิชานี้เลยนะครับ เมื่อ impeller คือจานนี้หมุนนะครับ จานตัวนี้นี่น้ำก็จะถูกดึงเข้ามานะครับ แล้วก็ไหลออกไปโดยมีพลังงานเพิ่มขึ้น มีความดันสูงขึ้น การที่จานจะหมุนแล้วดึงน้ำเข้ามาได้นี่ตีน้ำให้เคลื่อนที่ไปได้ มันมีเพลานะครับ เพลาตัวนี้จะหมุนได้ก็คือ ต้องต่ออยู่กับมอเตอร์นี่นะครับ นี่คือตัวมอเตอร์ที่ว่า นี่คือตัวเรือนปั๊ม ซึ่งก็มีอิมเพลเลอร์อยู่ข้างใน บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีเพลาต่อเชื่อมถึงกันนะครับ มีเพลาต่อเชื่อมถึงกันนะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์ มีเพลาเชื่อมต่อเพื่อให้ปั๊มทำงานได้นะครับ ในภาพตรงนี้คือมอเตอร์ ตรงนี้คือตัวเพลาเอาไม่ใช่โทษทีเพลาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวปั๊มนะครับ โดยทั่วไป centrifugal pump เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวปั๊มอยู่ตรงนี้มีเพลายาวมา ตัวนี้คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ว่านี่นะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างนี้กันครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นี่นะครับมอเตอร์นี่คือเพลาตัวปั๊มก็คือตรงนี้นะครับ น้ำถูกดึงเข้าตำแหน่งหนึ่งเป็นตำแหน่งก่อนเข้าปั๊ม หลุดออกไปที่ตำแหน่ง2เป็นตำแหน่งออกจากปั๊มนะครับ ความดันก่อนเข้าเป็น100กิโลปาสคาลออกไปแล้วเป็น300กิโลปาสคาลผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่า เราอาจยังไม่ค่อยเข้าใจนักว่าปั๊มมันทำงานอย่างไร แต่ขอให้เก็บเป็น engineering sense ของเราว่าเมื่อผ่านปั๊มไปความดันจะเพิ่มขึ้น เช่นในที่นี้เพิ่มจาก 100 กลายเป็น 200 กลายเป็น 300 กิโลปาสคาลโดย water flow rate เท่ากับ 50 ลิตร per sec นะครับ เราอ่านโจทย์สักหน่อยครับ โจทย์นี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ โจทย์บอกว่ามีปั๊มน้ำนะครับที่ตัวมอเตอร์นี่มีประสิทธิภาพ 90%สังเกตนะเขาบอกปั๊มนะเขาบอกประสิทธิภาพของมอเตอร์นะครับ ไม่ได้บอกประสิทธิภาพของปั๊ม โจทย์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำกันมานี่เขาจะบอกประสิทธิภาพของปั๊ม แต่ในที่นี้เป็นประสิทธิภาพมอเตอร์ โดยมอเตอร์มีขนาด 15 กิโลวัตต์นะครับ มอเตอร์มีขนาด 15 กิโลวัตต์ เขาบอกว่า ตัวปั๊มนี่นะครับ ขับโดยนะครับให้กำลังโดยปั๊มโดยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 กิโลวัตต์ที่มีประสิทธิภาพ 90% Water flow rate คือ 50 ลิตร per sec diameter ของไปป์ ก่อนเข้าปั๊มและหลังจากปั๊มมีค่าเท่ากัน พอเขาพูดอย่างนี้นะครับ the same นะครับ the same are the same เวลาเขาพูดอย่างนี้นักศึกษาควรจะเกิดภาพทันทีนะครับ เป็น engineering sense ของนักศึกษาว่า ถ้า diameter ก่อนเข้าปั๊มเท่ากับ diameter หลังจากออกจากปั๊ม สิ่งที่คุณได้ทันทีคือ มีท่อหนึ่งมีฟลูอิดวิ่งผ่าน ผ่านแล้วก็เข้าปั๊ม ออกจากปั๊มเสร็จปุ๊บ ท่อเป็นขนาดเท่าเดิม สิ่งที่คุณได้ว่าเมื่อท่อมีขนาดเท่าเดิมก็คือ หวังว่านักศึกษาตอบได้นะครับว่า สิ่งที่เท่าคุณนอกจากขนาดของท่อจะเท่ากันแล้ว เมื่อท่อมีขนาดเข้าและออกเท่ากันแล้ว สิ่งที่คุณได้ตามมามีอีกอย่างหนึ่งที่มันเท่ากันคือ ความเร็วของน้ำจะเท่ากันด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะมีสมการนะครับที่มาจาก continuity equation ว่า A1 V1 ย่อมเท่ากับ A2 V2 เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณมีว่าเนื่องจากนะครับ สัญลักษณ์นี้แปลว่าเนื่องจาก A1 เท่ากับ V1 A1 เท่ากับ A2 ขอโทษ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณจะได้ทันทีว่า V1 ย่อมเท่ากับ V2 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาควรเก็บเข้าเป็น engineering sense ทันทีว่าแสดงว่าเวลาผ่านปั๊มนี่ ความเร็วสามารถเท่าเดิมได้ แสดงว่าปั๊มไม่ได้มีหน้าที่เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วของน้ำนะครับ แต่คุณดูมาอย่างน้อย 2 ตัวอย่างละว่าเมื่อไหร่น้ำผ่านปั๊มไปความดันจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาต้องรู้คือปั๊มมีหน้าที่เพิ่มความดันให้แก่น้ำไม่ได้มีหน้าที่เพิ่มความเร็วนะครับ เช่นตัวอย่างนี้ละความเร็วมันเท่าเดิม นะครับ ก่อนเข้ากับออก นะครับนักศึกษาจะเข้าใจว่าอ๋อเวลามีปั๊มน้ำปุ๊บนะเราสายยางจุ่มเราหรือบางทีเราก็โยนปั๊มลงไปในน้ำอันนั้นจะเป็นปั๊มอีกประเภทหนึ่งที่ภาษาไทยเรียกว่าปั๊มไดโวครับเดี๋ยวนี้ค่อยเรียนกัน ตอนอยู่ในบท turbo machine นะครับคุณโยนปั๊มลงไปปุ๊บจากที่มันดูดน้ำจากที่ ในสระน้ำที่ไม่มีความเช่นอ่างสามแสนแบบนี้เราก็รู้สึกเลยว่าผิวน้ำไม่มีความเร็วนะครับเพราะมันขึ้นลงช้าเหลือเกิน แต่ปรากฏว่าสายยางที่โผล่มาจากปั๊มน้ำพุ่งมามีความเร็ว คุณก็จะบอกอ๋อหน้าที่ของปั๊มคือให้ความเร็วแก่น้ำแต่คำตอบคือไม่ใช่นะครับแม้ว่าผิวน้ำมันจะดูแทบจะไม่ขึ้นลง แต่น้ำก่อนจะวิ่งเข้าปั๊มนะมันมีความเร็วค่าหนึ่ง ถ้า diameter ของก่อนเข้ากับออกมาแล้วเท่ากันก็ความเร็วเท่าเดิมนะครับ โอเค ไปต่อครับ เขาบอกว่า และให้ elevation difference across the pump ก็คือ Z1 กับ Z2 นั่นน่ะ is negligible แปลว่า ให้คิดว่ามันน้อยมาก นะครับจนกระทั่งไม่จำเป็นต้องเอามาคิดนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นอย่างในภาพแบบนี้นะครับตำแหน่งตอนเข้าปั๊มอยู่ตรงนี้ ออกจากปั๊มอยู่ตรงนี้มันอาจจะต่างกันประมาณสัก20เซนเอาผมต่อให้ฟุตหนึ่งเลยนะครับต่อให้ฟุตหนึ่งก็คือ30เซนนะครับค่าดังกล่าวมันถือว่าน้อยเมื่อเทียบกันกับตัว ความดันที่บอกว่าตอนเข้าเป็น100กิโลปาสคาลตอนออกเป็น300กิโลปาสคาลนะครับนักศึกษาสามารถเช็คได้นะครับว่า P1 ส่วนด้วย rho G ลบด้วย P2 ส่วนด้วย rho G ว่ามันมีค่าประมาณเท่าไหร่นักศึกษาก็จะเห็นว่านะครับผมใช้เป็น P2 ดีกว่า P2 ส่วนนี้เป็น P1 นักศึกษาจะเห็นทันทีว่าลบกันแล้วก็จะเหลือ 200 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ปาสคาล หารด้วยสมมติคิดให้โรเป็น 1,000 ผมประมาณการนะครับ G เป็นประมาณ 10 คือ 9.81 นะครับนักศึกษาจะได้มาทันทีว่าค่ามันออกมาประมาณเท่ากับตรงนี้เป็น 10,000 มันก็จะประมาณ 20 เมตร นะครับประมาณ 20 เมตร แต่ถ้า Z1 กับ Z2 ต่างกันอยู่สัก 30 เซนหรือเอาเมตรหนึ่งเลยให้เมตรหนึ่งเลย 1 เมตรน้อยกว่า 20 เมตรมากเพราะเราก็เลยบอกเราตัดทิ้ง negligible นะครับ negligible คือมันน้อยมากนะครับ เขาบอกว่าถ้า pressure ก่อนเข้ากับหลังจากออกไปแล้วมีค่าเท่ากับ 100 กิโลปาสคาลแล้วก็ 300 กิโลปาสคาลแบบ absolute นะครับ จงหา mechanical efficiency of the pump นักศึกษายังงงนะ 90% ที่ให้นี่เป็น 90% efficiency ของมอเตอร์ แต่ถามว่าแล้วปั๊มล่ะมี efficiency เท่าไหร่ แล้วก็ข้อ B ให้หา temperature rise of water นะครับว่าเมื่อน้ำผ่านปั๊มไปแล้วนี่อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โอเค คือเรารู้ว่า มอเตอร์นี่นะครับมอเตอร์ ตัวนี้คือตัวมอเตอร์ ตัวนี้คือมอเตอร์ ต้องจ่ายไฟฟ้าเข้าไปเท่ากับ 15 กิโลวัตต์ เนื่องจาก efficiency ของมอเตอร์นี่ มีค่าเท่ากับ 90% เพราะฉะนั้นตอนที่ผ่านมอเตอร์ออกมานี่ก็จะเหลือ 13.5 ใช่ไหม น่าจะใช่นะ13.5 กิโลวัตต์ กิโลวัตต์ หลังจากนั้นไปเข้าปั๊ม ปั๊มเองก็มี efficiency ของปั๊ม แต่เท่ากับเท่าไหร่ยังไม่รู้เป็นคำที่โจทย์ถามหา เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละคือที่น้ำได้รับ ตอนนี้เรารู้ input คือ 13.5 ถ้าเรารู้ output ว่าเป็นเท่าไหร่ เราจะหา efficiency ของปั๊มได้ทันที เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือเราก็บอกเลยว่าจาก energy equation จริงๆแล้วถ้าจะเรียกให้เต็มฟอร์มนะครับ เราต้องบอกว่าเป็น steady flow energy equation นะครับ เราจะได้ว่า P1 ส่วนด้วย rho g บวกด้วย V1 กำลัง2ส่วนด้วย 2g บวกด้วย Z1 บวกด้วย HP นะครับ ย่อมเท่ากับ P2 ส่วนด้วย rho g ส่วนด้วย rho g นะครับ บวกด้วย V2 กำลัง2ส่วนด้วย 2g บวกด้วย Z2 บวกด้วย H out และบวกด้วย H loss เนื่องจากในที่นี้นะครับ เขาไม่ได้พูดถึง H out เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าให้เป็น0เนื่องจากเขาไม่ได้พูดถึง H loss เราก็ให้เป็น0ไป V1 กับ V2 มันเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน เราก็บอกมันหายไปเพราะมันเท่ากัน Z1 กับ Z2 เขาบอกว่าไม่ต้องไปคิดมันนะครับ ให้มันเท่ากันไปนะแล้วเราก็จะได้ทันทีว่า HP ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ P2 ลบด้วย P1 หารด้วย rho g นักศึกษาอย่าเอาแต่ลอกนะครับ นักศึกษาคิดไปด้วยกันนะครับ คิดไปด้วยกันด้วยว่ามันไปมายังไง แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ HP อย่างที่ผมสอนนะครับ คุณก็จะได้ว่า W dot ที่ปั๊มให้แก่น้ำก็จะมีค่าเท่ากับ m dot คูณกับ g แล้วก็คูณด้วย hp อันนี้คือที่น้ำได้รับจากปั๊มมานะครับ m g คูณกับ hp หน่วยที่ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นกิโลวัตต์ก็ดี สิ่งที่ได้เราก็จะเป็นค่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำคำตอบตัวนี้ตั้งหารด้วย 13.5 กิโลวัตต์ นั่นคือ efficiency ของปั๊ม นักศึกษาลองทำด้วยตัวเองดูสิครับนะครับ ลองหยุดวิดีโอผมแล้วทำด้วยตัวเอง จะได้เห็นภาพการแทนค่ามากขึ้นนะครับ หยุดนะครับ หวังว่าได้หยุดไปแล้วนะครับ เมื่อได้หยุดไปแล้วหลังจากนั้นนักศึกษาก็มาแทนค่าเข้าไป ก็อย่างที่ผมเคยได้แทนค่าให้ดูนะครับ ว่าคำตอบของมันนะครับ ก็จะออกมาไล่เลี่ยไหนผมแทนดูก็ได้อะผมแทนดู ผมก็จะได้ออกมาเป็น200ใช่ไหมหารด้วย 9.81 ก็คือ 20.38 20.39 นะครับ เป็น 20.39 โดยประมาณ 20 20.39 เมตร นะครับ 20.39 เมตร หลังจากนั้นนี่ค่านี้ของผมนะครับก็จะออกมาเป็น เท่ากับ rho ก็คือ 1,000 คูณด้วย volume flow rate ก็คือ 50 ลิตร per sec เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น 50 หารด้วย 1,000 ด้วย นะครับเพื่อทำให้เป็นลูกบาศก์เมตร per sec นะครับ โอ้ผมรู้สึกโง่ทันทีเลยเพราะว่าสุดท้ายมันต้องมาคูณด้วย 9.81 แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ควรคูณด้วย 9.81 นะครับคูณด้วย 9.81 คูณด้วย HP นะครับ HP ก็คือ200ก็คือ 300 ลบด้วย 100 เอาใหม่ดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องปัดเลข คูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 นะครับหารด้วย 9.81 คูณด้วย 1,000 นะครับคุณก็จะเห็นว่า 1,000 นี้ ไปไหนแล้วปากกาผม โอเค 1,000 นี้ตัดกับ 1,000 นี้ 9.81 นี้ตัดกับ 9.81 นี้ 1,000 นี้ตัดกันกับ 1,000 นี้เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ 200 คูณกับ 50 นะครับก็จะเป็น 10 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ไหม 10 คูณ 10 ยกกำลัง 3 วัตต์หรือเท่ากับ 10 กิโลวัตต์ นะครับเท่ากับ 10 กิโลวัตต์เป็นคำตอบนะครับเพราะฉะนั้น efficiency ของปั๊มนะครับ efficiency ของปั๊มก็จะมีค่าเท่ากับ W dot ที่ปั๊มให้แก่น้ำ หารด้วย W dot ที่มอเตอร์ให้แก่ปั๊ม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักศึกษาจะต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับว่าทำไม efficiency มันถึงนิยามอย่างนี้ efficiency นี่ผมเคยบอกไว้ว่ามันคือ output หารด้วย input เพราะฉะนั้น efficiency ของปั๊มก็เลยเป็น output ก็คือที่ปั๊มไปให้แก่น้ำหารด้วย input ก็คือที่ปั๊มได้รับ คล้ายๆ efficiency ของตัวมอเตอร์ไงครับว่า efficiency ของมอเตอร์ก็คือ ที่ปั๊มที่มอเตอร์จ่ายให้แก่ปั๊มหารด้วยที่มอเตอร์ได้รับนะครับอันนี้มันเป็นลักษณะของ efficiency เราก็จะได้ว่ามันก็คือ 10 นะครับหารด้วย 13.5 นะครับ 10 หารด้วย 13.5 ก็มีค่าเท่ากับ 74% นะครับก็จะเท่ากับ 74% โดยประมาณ นะครับเป็นคำตอบ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2เขาถามว่าแล้วน้ำจะร้อนขึ้นเท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้นี่สิ่งที่นักศึกษาต้องเข้าใจก็คือ เรามีสมการหนึ่งซึ่งนักศึกษาจะเรียนมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือเรามีสมการประมาณว่า Q เท่ากับ M นะครับ C delta T หรือถ้าเขียนออกมาเป็น rate ก็จะเป็น Q dot เท่ากับ M dot C delta T นะครับ ถามว่า Q dot จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในที่นี้ไม่เห็นพูดถึงความร้อนกันเลย นักศึกษารู้ไหมว่า Q dot จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากที่บอกว่า15 เป็นไฟฟ้าผ่านมอเตอร์ไปเหลือ 13.5 นะครับ 13.5 ปุ๊บพอผ่านปั๊มไปเหลือ 10 นะครับเหลือ 10 กิโลวัตต์ นักศึกษารู้ไหมครับว่าความร้อนที่น้ำได้รับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ รู้ไหมครับ จาก Conservation of Energy ที่บอกพลังงานไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือถูกทำลายไปได้แต่มีการเปลี่ยนรูปนักศึกษารู้ไหมครับว่า Q dot ที่น้ำได้รับจริงๆมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คือปั๊มนี่ได้พลังงานมา 13.5 แต่มันไปจ่ายให้น้ำได้แค่ 10 แสดงว่า 3.5 loss ไป loss ดังกล่าว loss ไปในรูปของอะไรไม่ว่ามันจะ loss ลงไปในรูปของอะไรสุดท้ายมันจะกลายเป็นความร้อนเพราะในที่นี้นี่เราจะบอกว่า Q dot ของเรานะครับ ความร้อนที่น้ำได้รับในที่นี้นะครับความร้อน ที่น้ำ ได้รับ ซึ่งเราจะให้เป็น Q dot นะครับ ย่อมมีค่าเท่ากับ 13.5 ลบด้วย 10 ก็คือมีค่าเท่ากับ 3.5 กิโลวัตต์ นะครับ 3.5 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นนะครับเดลต้า T ของน้ำนี่ ก็ย่อมจะมีค่าเท่ากับ Q dot หารด้วย m dot คูณด้วย C ในที่นี้ก็คือ 3.5 กิโลวัตต์ก็คือ 3.5 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ตัว m dot นี่นะครับ m dot ก็คือ rho คูณกับ Cp เพราะฉะนั้นจากที่ผมสาธิตให้ดูก่อนหน้านั้นก็คือ 50 นะครับ rho คือ 1,000 โทษที m dot คือ rho คูณกับ volume flow rate ก่อนนะครับ m dot คือ rho คูณกับ volume flow rate เนื่องจาก volume flow rate คือ 50 ส่วนด้วย 1,000 มันก็ตัดกันไปนะครับในที่นี้นะครับจริงๆแล้วเราต้องไปเปิดตารางหาค่า C ของน้ำให้ใช้ค่า C เท่ากับ 4.18 คูณ 10 ยกกำลัง 3 อันนี้เปิดตารางมานะครับนักศึกษาก็กดเครื่องคิดเลขดูนะครับนักศึกษาก็จะได้คำตอบมาเป็น 0.017 องศา C เป็นคำตอบนะครับ สิ่งที่อยากให้นักศึกษาได้ภาพไปคือเอ้าน้ำร้อนขึ้นน้อยมาก นะครับน้ำขึ้นร้อนน้อยมากน้ำร้อนขึ้นน้อยมากเพราะฉะนั้นถามว่าพลังงานหายไหมหายครับเอาแล้วทำไมทุกทีเวลาพอเราจับโดนน้ำไม่เห็นรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันร้อนขึ้นด้วยปริมาณที่น้อยมากในพลังงานที่หายไป 3.5 กิโลวัตต์ถือเป็นพลังงานที่ใหญ่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าน้ำร้อนขึ้นน้อยมาก มีประเด็นหนึ่งที่อยากให้เห็นครับที่เราเห็นว่า HL มีค่าเป็น0นักศึกษาจะสงสัยอ้าวไม่ใช่ real flow เหรอนี่ เป็น ideal หรอกเหรอทำไมถึง HL ถึงเป็น0คำตอบคือมันมี loss เราก็พูดกันอยู่นะครับว่ามัน loss มันถึงได้กลายมาเป็นความร้อนแต่ loss ดังกล่าวไปบรรจุอยู่ในเทอม efficiency ของปั๊มแทน นะครับ loss ตัวนี้นี่ถ้ามันเป็น loss ผ่านท่อ ก็มักจะเอามาจัดเป็น head loss แต่ถ้ามันเป็น loss ตอนผ่านปั๊มหรือผ่าน turbine มักจะบรรจุเข้าไปเป็น efficiency ก็คือถ้าว่าไปนะครับเราอาจจะบอกว่า head ที่ปั๊มทำได้จริงๆน่าจะใหญ่กว่านี้ แต่เพราะมันมี loss มันก็เลยทำได้แค่ 20.39 เมตร อันนี้เป็นแบบหนึ่ง นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเพราะปั๊มมี efficiency นะครับ จริงๆแล้วนะน้ำจะต้องได้รับพลังงานไปทั้งหมด 13.5 อาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็คือ น้ำนี่ได้รับพลังงานทั้งหมด 13.5 หลัก แต่ว่ามัน loss ไป 3.5 นะครับมองได้หลายแบบนะครับว่ากรณีนี้เรามี loss ก็จริงนะครับมี loss ก็จริงมี loss เท่ากับ 3.5 แต่เราไม่เอา loss ตัวดังกล่าวไปเป็น HL แต่เราเอา loss ตัวดังกล่าวนะมาเป็น efficiency ของปั๊มเลยทำให้รู้ว่าปั๊มมี efficiency เท่ากับ 74% นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่นักศึกษาควรจะได้ไปหลายประการนะครับว่า เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นอย่างไรอยากให้ลองทบทวนดูอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจวิธีการใช้งานมากขึ้นวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ